สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NexThai ครับ เพื่อนกันไม่ทิ้งกู เพื่อนกูไม่ทิ้งกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่คลองแปดนะครับคลองแปดลำลูกกา ก็จะมาหาเพื่อนซะหน่อยครับ เพื่อนมาเปิดกิจการทำอะไรอยู่แถวนี้ สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ร้านนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเพื่อนทำอะไร ตอนนี้ผมเข้ามาเจอเพื่อนผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับหนุ่มครับเจ้าของร้าน MotoCrazy ครับ
อันนี้หนุ่มเป็นเจ้าของร้านคนเดียวเลยหรือเปล่า
หุ้นกับน้องชายครับ
อ๋อหุ้นกับน้องชาย
น้องชายชื่อโบ๊ทครับเป็นเจ้าของร้านโบ๊ทบิ๊กไบค์ที่คลองสิบเอ็ดครับ
อ๋อ โอเคเฮ้ยเพื่อนตอนนี้ร้านเพื่อนเนี่ยเพื่อนทำอะไรบ้างเนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็ข้างหลังนี่ก็จะมี ล้างครับอันนี้จะเป็น Triumph Harley บี เอ็ม Ducati Vespa แล้วก็ยี่ห้ออื่นทั่วไป
อ๋อ
ก็จะมีเริ่มต้นจาก สี่ร้อยห้าสิบ ครับเป็นการล้างแล้วก็ top coat เพื่อจะขัดแล้วก็ ทำให้สีมันเงาขึ้น อันนี้ก็จะเป็นราคาเคลือบเซรามิก
อ๋อ
หรือเคลือบแก้วครับ
มีเคลือบด้วยไม่ล้างอย่างเดียวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเพื่อนไปหุ้นส่วนกับน้องอีกคนชื่ออะไร ชื่อการ์ด
ชื่อโบ๊ทครับอาการ์ดเป็นหลานชายครับ
ชื่อโบ๊ท อ๋ออ๋อ
การ์ดจะทำร้านข้างๆเป็นร้านน็อตกับร้านท่อไทเทเนียมเป็นร้านแต่งรถครับ
อืม แล้วใครเป็นคนล้างเพื่อน
ร้านผมเป็นคนทำเอง
เป็นหุ้นส่วนด้วย
ทุกอย่าง
เป็นลูกน้องด้วย เป็นคนเดียวเลย
ใช่ครับทุกอย่างจะทำเองหมดเพราะว่าเราไม่ได้จ้างลูกน้องมันเป็นงานงานละเอียดที่เราใช้คนอื่นทำไม่ได้มันใช้เวลาทำนานพอสมควรต้องทำเองทุกอย่างครับ
อืม อืม แล้วแล้วอันนี้คืออะไร อันที่สามเนี่ย
อันนี้เป็นขั้นตอนคร่าวๆที่เวลาลูกค้าเอารถเข้ามาแล้วเราจะทำอะไรให้บ้างมันต้องประเมินก่อนว่ารถลูกค้ามาในสภาพแบบไหนเราจะต้องทำอะไรกับรถก่อน
อ๋อ อืม เดี๋ยวเข้าไปดูของในร้านดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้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 เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านกันครับ
ครับผม ตอนนี้เข้ามาในร้านนะครับ เพื่อนแนะนำเลยว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนทำอะไรบ้าง
ก็ ตรงนี้จะเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด จะมีทุกส่วนในการดูแลรถมอเตอร์ไซค์ทั้งล้างทั้งเคลือบทั้งเคลือบสีทั้งอะไรทุกอย่างแล้วเราก็จะมีน้ำมันเครื่องจำหน่ายแล้วก็บริการถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
อืม
อย่างหมวกกันน็อกที่เห็นก็จะเป็นหมวกกันน็อกของพวกเราแล้วก็ของลูกค้าที่ฝากแล้วหมวกกันน็อกเราจะมีซักแล้วก็อบโอโซนแล้วก็เคลือบเซรามิกให้เหมือนกัน
อ
คืรับ
ม บอกแล้วเข้ามาในนี้นะครับ มีหลายๆอย่างนะครับ มีหลายๆอย่างที่ผม คือ พูดง่ายๆว่าอยู่ในใจหลายๆคนที่อยากได้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้เหมือนกันครับ ผมก็ชอบเรื่องสองล้อเหมือนกันครับ อันนี้เป็นรถของลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นรถลูกค้าฝากจอด
อ๋อ คือ ต้องบอกว่าไม่ได้เฉพาะฮาร์เลย์อย่างเดียว ที่นี่รับทำอะไรมั่งดีกว่า
ที่ร้านจะเรียกง่ายๆว่าเป็น one stop service ก็ว่าได้เราจะทำตั้งแต่พรบภาษีตลอ แล้วก็จะมีพวกของแต่ง กดแล้วก็มีประกันทำทุกอย่างเลยครับคือมีปัญหาอะไรปรึกษาได้หรือดูทางหน้าเพจทักมาคุยกันก่อนก็ได้ครับ
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่เพจไว้ให้นะครับ ก็คือร้านเนี่ยรับทำเฉพาะรถราคาแพงๆรถแต่งหรือว่าทำหมดเลย เฉพาะ
จริงๆ
รถเพราะว่ารถจากแม่ค้าแม่ค้ามารถเวฟมาอะไรอย่างนี้รับทำไหมครับ
จริงๆถ้าลูกค้ามาคุยรายละเอียดกันว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน ถ้า
อืม
มีงบประมาณมาเท่าไหร่เรามาคุยกันถ้า
อืมไม่
ตกลงกันได้ก็ทำให้ได้ครับไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นรถอะไร
ไม่จำ ไม่ ไม่จำเป็นว่าต้องรถอะไรก็คือรถบ้านๆก็รับทำ
ใช่ครับ ใช่ถ้าพี่เงินถึงพี่เป็นที่หนึ่งเสมอร้านเราจะพูดแบบนี้ตลอด
โอเคครับ
ใช่ครับ
อันอันนี้รถลูกค้า
ใช่อันนี้เป็นรถลูกค้าครับแล้วก็เป็นน้องน้องที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันคือน้อง
อันอัน อันนี้อันนี้คือรุ่นอะไรนะครับ
อันนี้เป็น ซี อาร์ เอฟ สามร้อยครับ
อ๋อแล้วทางร้านเราอะอย่างคันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับถ้าเอาของทางร้านนะครับ
คันนี้ คันนี้ถ้าทำจะทำมาทั้งคันและคือทำทำมาทั้งคันและรถ
โอ
แต่ที่ร้านหลักๆก็จะเป็นน็อตไทเทเนียมกับท่อไทเทเนียมครับ
้ อื
ที่จะเป็นงานสร้างของที่ร้านเอง
ม อ๋อน็อตไทเทเนียมนี่คือกับท่อนี่เลยเป็นงานสร้างของเราเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และที่เหลืออุปกรณ์อื่นๆสวยๆงามก็คืออาจจะ ก็ลูกค้าหามาเองแล้วเราให้เราใส่อ๋อ
ลูกค้า หามาแล้วมาให้เราใส่บริการติดตั้งได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดูนะครับ
หรือของแต่งจะให้เราหาให้ก็ได้นะครับ
ก็ ก็จะเป็นพวกน็อตไทเทเนียมอย่างนี้นะครับอืม
ใช่ครับ โช้คเอยอะไรเอยพวกนี้ครับ เราบริการจัดหาให้ได้ลูกค้าสอบถามราคาก่อนได้ครับ
ส่วนอันนี้ แซด พันอันนี้เข้ามาทำหรือว่าไงครับ
อันนี้ลูกค้ามาฝากจอดครับที่บ้านพอดีที่บ้านเขาไม่สะดวกเรื่องที่จอดรถและเขาเป็นห่วงเพราะว่าการจอดทิ้งไว้นานๆบางทีหนูมันขึ้นมันกัดสายไฟเงี้ยก็จอดที่เราเราก็จะดูแลให้ทั้งล้างทั้งอะไรทุกอย่างจอดเสร็จล้างเสร็จเราคลุมผ้าเก็บให้ด้วยลูกค้าอยากขี่มาเอารถออกไปขี่เสร็จกลับมาจอดคืนได้ครับเราดูแลให้ตลอดจอดนอนในห้องแอร์อย่างดี
อ๋อ อ๋อ ก็คือพูดพูดง่ายๆว่า ร้านเราบริการรับ ต่อเล่มต่อทะเบียนทุกอย่างแล้วล้างด้วย service ด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
แต่งด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับ ทางด้านนี้นะครับเป็นรถที่ใฝ่ฝันของผมและของใครหลายๆคนไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับอันนี้เป็นรถของทางลูกค้าใช่ไหมครับ
ลูกค้า เอามาแต่งที่ร้านแล้วก็ฝากจอดไว้ครับ
อ๋อ อ๋อจะคุมพลาสติกไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับ
คุมไม่ให้ครับคุมไม่ให้เราล้างแล้วเราก็คุมให้อย่างดีไม่ต้องห่วงครับนอนห้องแอร์เย็นสบาย
อืม อืม เปิดได้ไหมครับผมอยากดูของแต่งว่าทางร้านเราทำคันนี้ทำอะไรไปบ้าง
อ่าได้ได้ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน
ต้องย้ำนะครับ อันนี้ของรถลูกค้านะครับ ลูกค้าที่มา มาให้เราทั้งทางร้านแต่ง ทางร้านโมโตกาลาดแต่งนะครับ แล้วก็ฝากจอดด้วยก็จะคลุมพลาสติกไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับ ตากแอร์อย่างดีนะครับ
อันนี้เป็น Harley Davidson Lowrider S ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
โอ้
ออกจากศูนย์มาก็แต่งตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เลยครับ
แล้วแล้วทางร้านนี่ตัวไหนบ้างครับ ช่วยช่วยชี้ช่วยเจาะจงให้ดู
ก็มีน็อต น็อตเนี่ยจะเป็นน็อตที่ทางร้านเราสร้างขึ้นนะครับ
อ๋อ
จะสั่งเป็นแบบพิเศษที่ลูกค้าออกแบบมาเองก็ได้ หรือให้เราออกแบบก็ได้ ไม่อยากเหมือนแบบไหนก็ได้ครับ แล้วก็จะมีท่อไทเทเนียม
อืม โอ้นี่น็อตนี่ก็เป็นน็อตไทเทเนียมนะครับ
น็อตเป็นไทเทเนียมครับ
โอ้
ท่อก็เป็นไทเทเนียม
ผมผมคือผมไม่รู้นะมีเห็นมันมีทั้งสีม่วงสีทอง
มันก็จะอยู่ที่ว่าเกรดไหนแต่ของเราจะใช้เกรดที่ดีเป็นเกรด
อ๋อ
จี อาร์ ไฟว์ ที่ใช้ ทำเครื่องมือแพทย์ครับ แต่เป็นพวกนี้มากกว่า
โอ้นี่ท่อก็คือท่อของทางร้านเองเลย
จะทน ใช่ครับ สีสั่งได้นะครับ น็อต มีสีให้เลือกเยอะมาก เรามีแคตตาล็อกให้เลือกก่อนที่ลูกค้าสนใจจะสั่งคุยรายละเอียดก่อนได้ครับ
อ๋อ อืมโอเคครับ โอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยวขอจับไว้หน่อยสักวันต้องมี สักวันต้องมาหาเราบ้างสักคันนึงก็ยังดี ส่วนนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับที่ฝากจอดไว้ก็
ดูได้นะครับ ดูได้ ดูได้
อ๋อไม่เป็นไรครับเกรงใจครับขอดูดูภายนอกพอครับว่าเขาเก็บอย่างดีนะครับห่อพลาสติกตากแอร์อย่างดี โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเราต้องถามเพื่อนแล้วล่ะ
ครับผม
เพื่อนมาเปิดร้านอยู่นี่ ชื่อว่าโมโตกาลาด
โมโตเคซี่ครับ
อ๋อ MotoCrazy อ่าโอเคโทษทีครับ
ครับผม
MotoCrazy นี่คือ รับแต่งแล้ว รับดูแลรถแล้วล้างต่อเล่มต่อทะเบียนทุกอย่างแล้ว แล้วรถเพื่อนล่ะมีไหมครับ
มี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 อ่ะแต่รถผมต้องบอกว่าผมไม่ได้แต่งอะไรเยอะ
มา
เพราะผม ชอบที่มันเป็น chopper คือความคิดตอนเด็กๆคือฮาร์เลย์มันต้องคือเป็นรถ chopper แบบที่มีลุงมีหนวดยาวๆขี่แบบนั้นผมก็เลยไปซื้อแบบนี้มา
อ่าฮาร์เลย์ อ่า
เดี๋ยวลองมาดูกันครับ อันนี้รถผมเองครับ
อันนี้เป็น Harley Davidson รุ่นไหนครับ
อันนี้เป็น Harley Davidson Softail Standard สองพันยี่สิบสอง ครับ
อืม
มันตอบโจทย์ตอนที่ว่า มัน Easy Rider มันขี่ง่ายๆ สบายๆ ประมาณนั้นครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก
อืม แล้วคันนี้ เพื่อนแต่งอะไรไปบ้าง
คันนี้ไม่มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะ custom ฝาขึ้นมา เป็นของทางร้านเรา เป็นโลโก้ร้านเรา
อ๋อเป็นโลโก้ทางร้านเราเลย
ให้รู้ว่าเป็นรถเจ้าของร้าน
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ ที่เหลือก็จะเป็นของแต่งก็จะมีแค่ท่อกับเบาะ
และ
แล้วก็เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆครับ
อืม อ๋อทางทางเจ้าของรถเอ้ยเจ้าของร้านเองถ้าไม่ขับมันก็กระไรอยู่ มันก็ต้องมีบ้างอะนะ
ก็ก็มีโอกาสก็ได้ขี่บ้างครับได้ขี่บ้าง อย่างฝานี่อันนี้ฝานี้ก็ custom ขึ้นมาเองฝาจะเป็นกลุ่ม ที่ผมเป็นสมาชิกอยู่
อืม สุดทีน
สุดตีนไทยแลนด์ครับ
อืมสุดทีน ก็รถลูกค้าก็จอดอยู่กับ รถ เจ้าของไปเลยคุณส่วนไปเลยจอดอยู่อย่างนี้นะครับ อืม เดี๋ยวต้องให้เพื่อนย้ำอีกทีเพื่อนตอนนี้ ว่าร้านเนี่ยอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ลำลูกกาคลองแปดครับถ้ามาไม่ถูกร้านจะอยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับโรงเรียนเตรียมอุดมลำลูกกา
ลำอืม
หรือไม่งั้นก็ดูจากหน้าเพจใน Facebook ก็ได้ครับชื่อ MotoCrazy Bike Watch ในนั้นจะมี map map บอกว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนกด จี พีเอส
อืม
มาได้ครับ search จี พี เอส ก็ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ไว้หัวมุมนี่นะครับ เพื่อนเพื่อนสนใจก็เข้าไปคุยเข้าไป สอบถามอะไรทางเพจได้เลยนะครับ แล้วด้านหลังนู้นล่ะครับเห็นที่ว่าจะทำอะไรต่อไป
ด้านข้างๆตอนนี้กำลังทำอยู่เราทำเป็นร้านแต่งมอเตอร์ไซค์
อ่า อืม
ก็หลักๆก็จะมีทำน็อตไทเทเนียมเหมือนเดิมแล้วก็ท่อ
น็อตไทเทเนียมท่อ
ใช่ครับแล้วก็จัดหาของแต่ง
โอ้ก็พูดง่ายๆคือ อย่างที่เมื่อกี้ว่าคือไม่จำเป็นต้องฮาร์เลย์
ใช่ไม่จำเป็นครับถ้าพี่เงินถึงพี่เป็นที่หนึ่งเสมอ
อ๋อ ผมเนี่ยขี่เวฟมาเลยผมมีตังค์ผมกำเงินมาสองหมื่นสามหมื่น ผมเอาเวฟมาจอดพี่ผมมีงบเท่านี้พี่แต่งรถให้ผมได้ไหม
<laughs> ได้ครับทำให้ได้
อ๋อทำทุกยี่ห้อ
ทำทุกยี่ห้อครับไม่เลือกครับ
ถ้าท่านมีตังค์
ใช่ครับถ้าพี่มีตังค์พี่เป็นที่หนึ่งเสมอครับ
ท่าน อ๋อโอเคครับก็คือถัดจากตรงนี้ไปนะครับ
<laughs> ห้องห้องติดกันเลยครับห้องติดกันเลยใช่ครับ
เนี่ย อ๋อห้องห้องติดกันเลย ก็คือรับทำน็อตไทเทเนียม
ครับท่อไทเทเนียม
ท่อไทเทเนียมไอ้น็อตไทเทอ่าโอเคของแต่ง
แล้วก็หาของแต่ง ใช่ครับ ของแต่ง
อ๋อแล้วผมขอทราบราคาสักนิดหนึ่งได้ไหมว่า อย่างน็อตไทเทเนียมอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาแพงไหม
ก็ต้องถามว่าแพงในที่นี้เราเทียบกับอะไร
เทียบกับเทียบกับเจ้าอื่นอะเทียบกับเจ้าอื่นเลย
ถ้าอย่างผมมอง แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับอ่าแล้วแต่ความชอบของลูกค้าผมบอกไม่ได้ว่าที่ไหนถูกที่ไหนแพง
อื ม
ลูกค้าพอใจที่ไหน ซื้อที่นั่นครับอ่า
อืม
มีคนขายเยอะแยะเพียงแต่ว่าบอกแล้วว่าใครชอบใจที่ไหนซื้อที่นั่นแต่ละที่ราคาต่างกัน ครับผม เรื่องนี้เราไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่อย่างของผมเนี่ย เอาอย่างราคาขายอย่างอันเนี้ยอันนี้เป็นน็อตน็อตเบาะธรรมดาก็พื้นๆก็ตัวเจ็ดร้อยครับ
อ่า
เป็นไทเทเนียม
อืม
เป็นของแต่งชิ้นแรกๆที่ส่วนมากคนขี่ฮาร์ลีย์เขาจะต้องซื้อกันเพราะว่ามันถอดเข้าถอดออกง่าย
อืม
ครับผมอยากจะได้เป็นรูปทรงไหนหรือเราไม่ชอบทรงเนี้ยเราอยากจะให้ยิงเลเซอร์ตรงนี้เป็นชื่อเราก็ได้ทำให้ได้นะครับ
อืม
ได้หมดทุกอย่าง
เขียนไว้เลยนะไม่ต้องกลัวหายอ่ะใครขโมยรู้อ่ะ
ใช่ครับแต่หายแน่นอนครับเพราะแม่งปลดง่ายมาก
อ๋อ
มึงแค่ยืนบิดบิดบิดเนี่ยอย่าไปจอดทิ้งเลยพวกบิดเนี่ยหายแล้วครับเจ็ดร้อย
โอ้ ก็คือมีทางเดียวต้องเขียนชื่อไว้เลยอ่ะ
ใช่หรือก็จอดรถอย่าจอดในที่มืดอย่าแอบอย่าจอดแอบจอดให้คนเห็นแค่นั้นพอ
เออ <laughs> โอเคเพื่อน
ใช่ครับ
ไหนๆก็มาแล้วฮาร์เลย์นี้ทักวันผมอยากจะมีบ้างเนี่ยอันนี้เพื่อนซื้อเงินสดป่ะ
อันนี้ซื้อผ่อนครับโอ้สดไม่น่าจะไหว
เออเพื่อนผ่อนเพื่อนผ่อนมาเท่าไหร่อ่ะช่วยบอกหน่อยดิเราอยากมีบ้างอ่ะ
ราคารถอยู่ที่แปดแสนสองครับ
แปดแสนสอง
ดาวไปแสนห้า
ดาวไปแสนห้าดาวประมาณสักสิบสิบห้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ผ่อนเอาเหมือนกันครับ
เออ แล้วก็ผ่อนเอา
ผ่อนทำงานแล้วก็ผ่อนรถเอา
ก็คือในบรรดาฮาร์เลย์ที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็คือ ถ้าเผื่อ เรามีตังค์ผ่อน เรามีตังค์ดาวก็คืออย่างน้อยก็เตรียมเตรียมไว้เลยประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ใช่ครับส่วนมากจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดีนะครับ
อ๋อ โอ้ นะครับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ สนใจ อยากจะมีอย่างเขาบ้างก็ ลองเก็บเงินดูนะครับ เมื่อกี้ผมลูบๆล้อมแล้ว อย่างนั้นก็ต้องมีฮะ แต่คงจะอีกนานครับผม
Give it to me like.
อันนี้เรามานั่งคุยกันนะครับ ร้านเนี่ย ถามเพื่อนก่อนเลยว่า ถ้าเขาขับรถเข้ามาเนี่ย เอาเอารถมอเตอร์ไซค์มาล้างสักคันหนึ่งเนี่ย รับวันหนึ่งได้กี่คันเนี่ย
วันหนึ่งเต็มที่น่าจะได้แค่สามคันครับ
ล้างเองไหมเพื่อน
ล้างเองทำเองทุกอย่าง
อืม ล้างเองทำเองทุกอย่างเริ่มตั้งแต่อะไรบ้างล้าง
ขั้นตอนแรกก็คือถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราจะต้องประเมินสภาพรถลูกค้าก่อน
อ่า อ่า
แล้วเราก็จะรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลานานประมาณไหนแต่ยืนพื้นคันหนึ่งเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมง
ล้างเช็ด ขัด
ใช่ครับใช่ล้างเช็ดขัดฟื้นฟูสภาพผิวให้ภายในเบื้องต้นนะโปรแกรมอันนี้จะเป็นราคาโปรแกรมปกตินะแต่เราก็จะมีขัดสีให้ระดับหนึ่งแล้วก็เคลือบให้
อืม เออ อืม
ครับ
แล้วสมมุติว่าถ้าร้านถ้ารถมาถึงแบบว่า ต้องการทำแบบเคลือบเคลือบด้วยอะ
ถ้าเต็มระบบก็รับแค่วันละคันอย่างเคลือบเซรามิกอย่างพวกเนี้ยอย่างถ้าเป็นพวก รถกายพวกที่มีกระเป๋าคันใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็
อืม
ได้แค่วันละคันเพราะว่ามันจะต้องทำตั้งแต่เช้าผมจะเคลียร์งานให้เสร็จทุกวันก็ยืนพื้นก็ตั้งแต่เช้ากว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคือจะเสร็จลูกค้าต้องทิ้งรถไว้ครับ
ต่อคันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ต่อคันอ๋อถ้าเป็นแบบว่าทั่วไปก็เข้ามา ดูดูก่อนถ้าเผื่อถ้ารถถ้าร้านไม่มีติดขัดอะไรก็จะรับล้างเหมือนกัน
จริงๆเราจะไม่ค่อยได้รับลูกค้า walk in หน้าร้าน
อ๋อ
ลูกค้าส่วนมากจะโทรมาจองหรือจองมาทางเพจ
อืม
จะรับลูกค้าอย่างนั้นมากกว่าครับ
อ๋อ ถ้าแบบว่าถ้าคือถ้า walk in เข้ามานี่ก็คือไม่ค่อยได้รับ
ไม่ค่อยได้รับส่วนมากก็มีนะครับถ้ามีเวลาทำให้ก็จะบอกลูกค้าเลยว่าต้องใช้เวลานะครับพี่รอได้ไหมถ้ารอได้ก็โอเค
อืมแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่หลักๆก็คือจะโทรเข้ามาก่อนหรือจองเข้ามาในเพจก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม เอางี้นะครับก่อนก่อนที่ผมจะจากกันไปกับกับกับเพื่อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวอยากจะให้เพื่อน ฝากร้านอีกรอบหนึ่ง
ก็ฝากร้าน MotoCrazy ไว้ด้วยนะครับลำลูกกาคลองแปด มาไม่ถูก search Google Map หรือว่าดูแผนที่จากในเพจของร้านได้ครับ
อ่า ก็คือของแปดลำลูกกา
ใช่ครับ
โอเคครับ ก่อนจากกันไปนี่ครับผมกับเพื่อนก็อยากจะบอกไว้นะครับฝากร้านนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ร้าน MotoCrazy นะครับ ครับไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ช่อง NexThai ด้วยนะครับ